สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาให้ดูนะครับว่า เวลา เราเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ซังเป็นยังไงบ้างนะครับ มันก็ลักษณะนี้นะครับ เวลารถเกี่ยวเดินตูดไปนะครับมันจะมีใบเห็นไหม ซังมันจะมีเปลือกข้าวโพดเห็นไหม เป็นแถวไปนะครับเป็นแถวไป นะครับ ซังก็จะประมาณนี้นะครับ นะ มันจะโผล่ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ แต่เวลาถ้าข้าวโพดล้มเนี่ยเรา เขาจะเลี่ยดินไปเลยนะหัวมันจะเป็นหัวจรวดนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด หัว จะเลี่ยดินไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันพ่นอะไรออกมาบ้างนะครับ นี่เป็นแกนนะครับเห็นไหม สะอาดนะครับ เวลาท่านผู้ชมหารถเกี่ยวเนี่ยก็ หารถที่ ดูเอานะครับ ก็ไปดูคนอื่นเขาเกี่ยวนะว่าเขาใช้รถไหนรถอะไรยังไงนะครับดูแล้วก็เข้าไปดูนะครับว่าเนี่ย มันเกี่ยว ออกมาเนี่ยมีเม็ดหลงไหมมีเม็ดหลงเหลือไหมครับเนี่ย นะครับ มีเม็ดแตกมีเม็ดอะไรไหมเนี่ย นี่คือคือเปลือกนะครับเห็นไหม มี มีแกนมีฝักข้าวโพดเนี่ยติด มาหรือเปล่านะครับ นะไม่มีนะแล้วก็ ดูนะครับเม็ดจะไม่แทบจะไม่มีเลยนะครับเดินไปนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะ นะครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จุดไฟนะครับประมาณสักสองแดดสามแดดเนี่ยจุด เสร็จปุ๊บก็ ถ้าดินไม่แห้งเกินนะครับคุณต้องพิจารณานะครับถ้าดินไม่แห้งเกินเนี่ยเนี่ย คือ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูผมไถกั้นไฟไว้นะครับ ก็คือดินน่ะยังมีความชื้นอยู่นะครับ นี่คือข้อดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ข้อดีนะครับของการทิ้งน้ำ นะครับทิ้งน้ำ ช้านะครับ ก็คือดินนี่ยังมีความชื้นนะครับนี่เห็นไหมดำปีเลยนะครับเห็นไหม ดินมีความชื้นนะชื้นเยอะเลยนะถ้าหยอดไปนี่อยู่ได้เลยนะครับ แต่มันจะอยู่ไม่ถึงสิบห้าวันนะครับ นะ ดินอย่างเงี้ยนะ ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องราดน้ำก่อนนะครับ อย่างผมมีน้ำน้ำ ผมทำร่องใช่ไหมเนี่ยมันจะมีร่องหน่อยๆหน่อยๆไหม นะครับเป็นร่อง เดี๋ยวใส่น้ำจุดแล้วก็ใส่น้ำเลยนะครับใส่น้ำปุ๊บไถ ไถสัก สองรอบนะครับไถแล้วก็แปรนะครับ อาจจะมีการปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็รอปั่นหยอดอย่างนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ ฝักก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ไม่มีนะ ถ้าข้าวโพดไม่ล้มอ่ะ เกี่ยวหมดนะครับ ไม่มีฝักตกนะครับ จะมีตกแค่หัวงานนะนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่ผม ทิ้งน้ำนะครับ ทิ้งน้ำที่หลังนะ อย่างก่อนเกี่ยวอาทิตย์นึงเนี่ยค่อย ค่อยทิ้งน้ำเนี่ย เหตุผลเพราะว่า หนึ่งก็คือให้ต้นข้าวโพดเนี่ยกิน มีน้ำกินได้ต-ได้ตลอดนะครับ เกี่ยวไปต้นยังเขียวนะครับ แต่ว่าฝักเนี่ยแห้งแล้วนะครับ ให้ดินเนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่ แล้วเวลาเราไถอ่ะมันจะไถง่าย มันจะไถเข้านะครับ ถ้าเราปล่อยแห้งแก้งเลยเนี่ย ไถไม่เข้านะ รถไถใหญ่ก็ไม่เข้านะครับ คุณต้องเอาผ่านสามผ่านสี่มาลง มันก็เปลืองไปอีกนะครับ เอาแค่ผ่านพวนนี่แหละนะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ถามว่าไม่จุดได้ไหมได้นะครับ คนที่ไม่จุดอ่ะ คุณต้องมีรถไถเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็อย่างน้อยคุณต้องไถทิ้งไว้เนี่ยประมาณสักอาทิตย์นึง แล้วก็มาไถอีกรอบนึงนะครับ กว่าจะทำ เพราะว่าถ้าไถรอบแรกเนี่ยแทบจะไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่ามันแน่นนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะไถไม่ค่อยเข้านะครับ มันจะไถไม่ค่อยเข้า ตรงนี้มันก็เข้านะครับ ผ่านมันจะเทิร์น มันจะเทิร์นเปลือกนะครับ แต่ถามว่าได้ไหมก็ไปช้าๆค่อยๆไปนะครับ ยังไงก็กบนะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่านะ เนี่ย เห็นต้น เห็นซัง เห็นตอไหมครับ ถ้าเราไม่จุดนะครับ ธาตุอาหารที่ลงไปในดินเนี่ย เนี่ยนะครับ ข้าวโพดรอบต่อไปเนี่ยจะได้รับก็คือธาตุอาหารฟอสฟอรัสนะครับ ถ้าเราเอาไว้นะ ไม่จุดนะ นะครับ จะได้ธาตุอาหารฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัสช่วยอะไรครับ ก็บอกมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็คือระบบรากนะครับ ระบบออกดอก เหตุผลที่นะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งนะ ที่ฝักมันออกเยอะนะครับ มันได้ฟอสฟอรัสเยอะเกินนะครับ คุณดูได้ครับ เวลาคุณจุดกับไม่จุดอะ แล้วไปดูฝักออกนะ นะครับ ลองได้นะ คุณอาจจะมีหลายแปลงเงี้ย คุณแปลงนู้นคุณไม่ต้องจุดก็ได้ แปลงนี้คุณจุดอะไรเงี้ย แล้วถามว่าจุดแล้วมันจะได้ธาตุอาหารอะไรนะครับ มันจะได้โพแทสเซียมนะครับ โพแทสเซียมก็คือสร้างแป้งสร้าง อ่า สร้างแป้งให้ฝักนะครับ ฮะ ช่วยเรื่องน้ำหนักนะครับ อ่า มัน มัน มันจะมี มันจะมีเหตุผลนะครับ มันจะมีเหตุผล อย่างแปลงที่ไหนมันจุดไม่ได้ มันใกล้ชุมชนอย่างเงี้ย เราก็ดันครับ เราก็ดันไปกองที่อื่นก็ได้นะ ถ้าต้นมันเยอะเกินนะครับ คุณมีรถไถเล็ก สามหกสี่ศูนย์เนี่ย อย่า ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันไม่ค่อยเข้านะ เพราะใบไถมันแค่ ยี่สิบสอง นะครับ ใบยี่สิบสองนี่แทบไม่เข้าเลย ของผมเนี่ย ยี่สิบสี่ นะครับ ใบยี่สิบสี่ ใบพวนนะครับ ผ่านพวน มันจะแทบมาไม่เข้าเลยนะครับ เนี่ยมันจะเทิร์นเนี่ย มันไม่เข้าเลยนะตรงเนี้ย นี่ก็เหตุผลหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม ตอนเกี่ยวท่านผู้ชมทิ้งน้ำเร็วนะครับ ดินแห้งแกล้งเลยนะ คุณจะดึงน้ำไม่ได้นะครับ คุณต้องไถก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้ผมจะดึงน้ำราดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจุดเราก็ดึงน้ำราดเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าให้น้ำมันมันให้ยังไงนะครับ ฮะ รับรองครับ ถ้าเราทำวิธีเนี้ย ต้นขึ้นเท่ากันทุกทุกต้นนะครับ เท่ากันเป๊ะ ข้าวโพดขึ้นมานี่เท่ากันหมดเลยนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ